ตอนนี้กำลังขึ้นเขาไปกราบพระใหญ่วัดถ้ำบอนเจริญธรรม
มามาเป็นปะ
ไปไหวไหม
ระวังลื่นเด้อ
คนหนึ่งบอกมามาคนหนึ่งมองแล้วมัน
นี่ไงตามทางนี่ไง
มีทางคอนกรีต
อ่ะค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไร
ทางขึ้นอยู่ว่าเป็นเมือง
วันนี้มีพี่ทหารพาขึ้นเขา ฝนตกปลอยปลอย ได้รับน้ำมนต์จากเทวดาชุ่มฉ่ำ ก่อนจะถึง ถึงวัด ถ้ำ
เขาจะ ตกทุกมื้อครับบ่าย ผมมายางเสียทุกมื้อ